ขอทีเดียวเหมือนเดิม นี่ไงล่ะ52คูณ23 196นะครับผมมาขอหนักๆแบบนี้นะครับผมดอกเดียวเอาให้อยู่
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับผมในช่องเฮียโก๋No.1 นะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม Songkran Splash นะครับผมสาดน้ำสงกรานต์นั่นเองนะครับผมเป็นเกมใหม่ล่าสุดจากทางค่าย PG เลยนะครับเกมนี้ก็เรียกว่าชุ่มฉ่ำรับสงกรานต์กันไปนะครับผมวันนี้พกทุนมาทั้งหมด200 บาทนะครับผมอยากจะรู้อยากจะลองเหมือนกันนะเกมใหม่มันเป็นยังไงนะครับผมมาดูการจ่ายกันสักหน่อยนะครับผมก็นะดูกันสักหน่อยแล้วกันวันนี้นะสัญลักษณ์ Y นะครับนะมี scatter เป็นตัวนี้นะครับผมจ่ายแพงที่สุดก็คือรูปผู้ชายนะใส่แว่นถือปืนฉีดน้ำคนนี้นะครับผมแล้วก็มีโอ้โหน้องสาวคนสวยคนนี้นะครับผมจ่ายรองลงมานะไล่มาเลยนะครับผมตามนี้นะเป็นม้ายูนิคอร์นนะครับนะขันน้ำแว่นตาลูกบอลนะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะครับผมก็จะมีตัวคูณให้ทั้งหมดนะครับผม มี Y ให้ทั้งหมดนะครับผมตั้งแต่แถว2 3 4และ5นะครับนะ มีการ สะสม scatter นะครับผม3ตัวเข้า feature หมุนฟรีนะครับผมแล้วก็จะมีตัวคูณให้นะครับผมตั้งแต่แถว2 3และ4นะครับผมว่ากันง่ายๆก็คือนะครับผมแถวไหนที่แตกมันก็จะเพิ่มตัวคูณให้นะครับผมมีการจ่ายสูงสุดนะที่คูณ 5,000 นะครับผมมี720 วิธีนะครับผมฝั่งซ้ายคือถูกฝั่งขวาคือผิดนะครับผมวันนี้ก็ทุน200นะครับนะออกจากน้อยไปสักหน่อยนะครับผมก็ลองดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ดูกันเพื่อความมันนะครับนะไม่ต้องไปทำตามหรือเล่นตามแต่อย่างใดนะครับผมมาจัดไป bet 5นะครับนะมา auto ไปเลยแล้วกันนะครับผมเปิดโบไปด้วยนะครับผม50หมุนแล้วลองมาลุ้นกันสักหน่อยนะครับผมเกมใหม่เกมนี้นะครับผมจากทางค่าย PG นะครับผมจะมาดีมาเด็ดไหมนะครับผมเขาบอกว่าเกมใหม่ๆเนี่ยชอบแตกชอบแจกเอาใจนะครับผมมันจริงไหมไปดูกันวันนี้นะครับผมแล้วเอามายูนิคอร์นของเรา เอามาดินะครับคูณ4แล้วเป็นไงตอนนี้นะครับผมมา 8,000 นะครับ จากทุน200นะครับผมจะจบไวหรือจะไปถึงเท่าไหร่กันแน่นะครับผมวันนี้แต่ที่แน่ๆนะครับผมลุ้นนะลุ้นในเกมใหม่นะครับผมใครเป็นสาวก PG ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมเกมนี้นะมันจะดีมันจะปังหรือเปล่านะครับผมไหลกันไปนะครับผมลุ้นกันไป50ทีนะครับผมตอนนี้แต่ว่ารูดไปหลายทีแล้วเหมือนกันนะเฮ้ยยังไงนะครับผมโอ้โหสงกรานต์นะต้องสาดน้ำอย่าปล่อยแห้ง <laughs> นะครับแจกหรือเปล่ายังไงเคมาแล้วนะครับผมคูณ6ไปแล้วนะครับนะมาอีกไหม นี่ไงหนุ่มหล่อคูณ10นะครับผมแล้วเท่าไหร่รอบนี้125มาดิถึงหลักร้อยอยู่ตอนนี้โอ้โหคูณ12ไปแล้วนะครับนะมาอีกไหม เงียบไปนะครับจัดไปนะเป็นก้อนโตนะครับผมเป็นบิ๊กวินมาให้อยู่รอบนี้นะครับผม168นะครับผมยังดียังดีนะครับผมยังมีที่มันแจกมันแตกมาให้อยู่นะครับผมมาดูกันไปเรื่อยๆไหลกันไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมมาขออีกทีดิดีๆเด็ดๆเลยนะครับผมเป็นยังไงไปดูกันนะครับผม ยังไงล่ะคูณเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับโอ้โหแล้วรอบนี้คูณ16นะครับนะ180 บาทนะมาจาก200นะครับผมเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมรอบนี้อีก237นะครับผมโอ้โหเด็ดไปดิเงินรางวัลเมกะนะครับผมไหลนอกเอาเรื่องอยู่ตอนนี้นะครับ50หมุน50ทีนี้ก็มาดีมาปังเหมือนกันนะครับผม มายังไง10ทีสุดท้ายนะครับผมได้อีกหรือเปล่าโอ้โหหนูจ่ายทีก็รูดทีหรือยังไงไปต่อลูกพ่อโอ้โหเกมใหม่เฮ้ยไหนบอกแตกเอาใจไงไปไงล่ะตอนนี้ครับผมรูดไปอีกแล้วนะ380 บาทเองตอนนี้นะครับผมมันแตกไปแล้วมันก็ดูดคืนไวเหมือนกันนะมาซัดไปต่อนะครับผมโอ้โหขอดูดีดอกสุดท้ายนะครับจ่ายหรือเปล่ารอบนี้ อยู่ที่400นะครับนะ50หมุนก็คุ้มอยู่นะได้มา200นะครับผมมาดูกันอีกสักหน่อยนะครับลอง bet 10ดินะครับคืออะไรอะไรจะดีขึ้นนะครับผมเพิ่ม bet เราก็เพิ่มกำไรไปด้วยนะครับผมคิดแบบนี้นะครับผมมาดูกันแล้วกันนะครับผมว่าเกมสงกรานต์ของเรานะครับผมจะเอาเรื่องขนาดไหนนะครับผมแล้วนี่ไงล่ะ free spin นะครับผม3ตัว สะสมไม่เยอะนะครับนะแล้วไหลต่อให้ด้วยมีขวัญถุงมาให้นะครับผมจ่ายมาเท่าไหร่25 บาทนะครับมาอยากรู้เหมือนกันนะว่า free spin เกมนี้นะมันจะเป็นฟรีสเกลือหรือเปล่านะครับผมกับนะครับเกมสงกรานต์ของเรานะครับผมต้อนรับสงกรานต์นะชุ่มฉ่ำนะโอ้โหแตกหนักๆหน่อยแล้วกันนะครับอย่าปล่อยให้เหงานะโอ้โหแตกมาทีก็ดูดคืนทีนะตอนนี้แล้วเข้าฟรีมารอบนี้ยังไงนะครับผม มีตัวคูณให้เก็บด้วยนะครับแล้วเพิ่มมาเป็นคูณ6นะครับนะแล้วแตกไปก็เก็บตัวคูณไปอีกนะครับผมโอ้โหเก็บตัวคูณใส่ถังน้ำนะครับง้างรออยู่แล้วตอนนี้คูณ8นะครับผมเอาอยู่เอาอยู่รอบนี้244นะครับผมแล้วยังมีสัญลักษณ์ตัวถูกจ่ายต่อนะครับผมอีก21 บาทนะมาสะสมตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผมแล้ว big win แรกของ free spin นะครับผม bet 10 บาทนะครับ265นะแต่ว่าถือว่าฟรีมาไวอยู่นะแบบนี้นะครับมา ขอกำไรดีๆปังๆก็แล้วกันนะครับผมโอ้โห3ทีสุดท้ายจ่ายทีเดียวแล้วเงียบเลยอุ้ยอะไรวะนะน้ำเค็มหรือเปล่าเนี่ยยังไงนะครับผมเอาน้ำอะไรสาดเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะเค็มๆอยู่เหมือนกันนะครับนะมา12หมุนจัดไปเท่าไหร่284โอ้โหรอบนี้ bet 10 บาทซะด้วยนะครับโอ้โหหรือว่าจะสวยที่เราวะเอามายังลุ้นกันต่อนะครับนะ50ทีนะครับผมเกมนี้ไม่มีให้ซื้อฟีเจอร์นะครับนะมาเราก็รูดคืนไปหลายทีเลยทีเดียวโอ้โหเกมนี้นะครับ สไตล์ PG จริงๆนะครับผมจ่ายทีก็รูดทีนะมาแล้ว A ไปสุดจอนะครับผมขอเพิ่มตัวคูณเยอะๆหน่อย คูณ5มาแล้วนะครับผม แววมันยังไงเนี่ยนะครับคูณ8แล้วเอาอีก160 บาทนะครับผมกำไรจากไหลนอกรอบนี้นะครับผมถือว่าได้เรื่องอยู่นะมาจัดไปเบาๆนะครับผมเอาคืนกันหน่อยแล้วกัน216 บาทนะครับมาจากทุน200วันนี้นะครับผมแต่ดูแล้วตอนนี้นะไม่น่าจะจบไวนะครับผมแต่ว่ากำไรจะไปไกลขนาดไหนนะครับผม ไหลกันไปเรื่อยๆลุยกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ แล้วรอบนี้เท่าไหร่คูณ17นะครับผมโอ้โหเด็ดดิแบบนี้นะครับผมมาดีอยู่นะ เอากำไรยังไหลนอกเนี่ยนะครับนะเก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับผมมาอีก200นะครับนะทีละเล็กทีละน้อยก็มา800กว่าแล้วนะครับนะมา bet 10 บาทนะครับผมรอบนี้แล้วเอา free spin มาตอนท้ายนะครับผมได้เรื่องอยู่นะครับ3ตัว12หมุนนะครับผมมาพอได้ลุ้นว่ารอบนี้นะครับมาแต่ขอเอาดีกับเมื่อกี้ได้ไหม ขอกำไรสวยๆเฟี้ยวๆหน่อยนะครับผมไม่ใช่มาทีเดียวแล้วดูดคืนไปนะครับผมแล้วมาคูณ6แล้วตอนนี้30 บาทยังไงล่ะ โอ้โหมาอีกไหมล่ะ นี่ไงล่ะคูณ9นะครับผมไหลยาวๆไปเลยลูกพ่อขอตัวคูณเยอะๆด้วยนะครับแล้วอย่าจ่ายแต่ตัวคูณนะมาเอากำไรด้วยนะ Songkran ยังไงจะเปียกหรือจะแห้งยังไงเนี่ยเอาน้ำอะไรสาดน้ำเค็มหรือเปล่าคูณ13แล้วนะ78แล้วมาขอบอลแถวแรกโอ้โหมันอยู่ตรงไหนวะ4 ทีสุดท้ายนะครับผมจะได้เรื่องไหม คูณ18แล้วนะตัวคูณเป็นใจนะครับผมแต่กำไรยังไม่มาเลยนะไหนบอกเกมใหม่แตกเอาใจไง ขอกำไรหน่อยนี่ไงล่ะครับผมคูณ20แล้วโอ้โหพันกว่านะทีเดียวเอาให้อยู่แบบนี้นะครับผมดอกนี้ทีเด็ดเลยนะ super mega ไปดิ 1,120 บาทนะครับผมจากเกม Songkran ของเราเป็นไงล่ะครับผมโอ้โหเอาใจแฟน PG ไปดิแล้วดอกสุดท้ายจ่ายหรือเปล่าคูณ28แล้วนะครับผม โอ้โหตัวคูณมาดีนะครับผมแต่ว่าจ่ายมาทีเดียวหนักๆนะครับนะจัดไปไม่เบานะรอบนี้ 1,310 บาทนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องอยู่อ่ะตอนนี้มา bet 10 บาทนะครับผมทุน200ไหลมา 2,000 แล้วนะมาถือว่ามาไกลอยู่นะครับผมตอนแรกนึกว่าจะเงียบจะเหงานะครับผมเข้ามาทีนี้เป็นไงมีกำไรเลยนะครับผมเดี๋ยวไปต่อดีกว่านะครับมาจะหยุดแค่นี้ก็เสียดายนะครับผมดูเกมใหม่ไปเลยนะเอาไปให้สุดนะครับผม bet ยี่นะ รอบนี้อีก50หมุนนะครับผมมาลุ้นให้สุดเลยแล้วกันนะครับผมว่าเกมใหม่ของ PG เนี่ยนะครับมันจะมาดีขนาดไหนนะครับผมโอ้โหมีทีเด็ดให้เห็นอยู่นะครับผมแล้วโอ้โหอยู่ตรงนี้อีก1ตัวมีหรือเปล่า <laughs> ช่องมันน้อยไปนะครับโอ้โหไม่น่าลุ้นเท่าไหร่นะมาไปกันต่อนะครับผมแล้วโอ้โหตัวนี้สาวสวยคูณ3นะมา180เลยทีเดียวนะครับเฟี้ยวอยู่ตอนนี้นะ bet เริ่มสูงกำไรก็เริ่มมานะครับนะอย่างที่บอกว่าเพิ่ม bet ก็เพิ่มกำไรนะครับผมแล้วกำไรก็มาให้อยู่เรื่อยๆเลยนะตอนนี้คูณ4ไปแล้วนะครับผมขอแจ๋วๆหน่อยมาคูณ8นะครับผมแจกมาอีก96บาทไหลอีกไหม ไหลแต่ตัวถูกนะมาเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้คูณ12แล้วเอานี่ไงละแว่นตัวแพงตัวแรงของเรานะครับผมเอามาอีก280นะครับเด้งมาดิเด้งมาดิเด้งมาดินะครับผมรอบนี้รางวัลก้อนโตอีก451นะครับผม สวยๆเด็ดๆไปนะเกมนี้ feature ไม่มีให้ซื้อนะครับผมแต่ดูแล้วตัวคูณขึ้นไวอยู่นะถึงมันจะมีแค่3แถวนะครับผมแต่ก็ถือว่ามาแจ๋วอยู่นะ มาแจ๋วอยู่นะครับผมแตกทีตัวคูณก็เพิ่มทีนะครับผมขอดีๆกว่านี้ก็แล้วกันนะครับมาลูดไปอีกหลายทีเหมือนเดิมนะครับผมโอ้โหจะไป bet ไหนก็ลูดไหนเหมือนเดิม ขอกำไรหน่อยแล้วกันนะครับผมซัดมันไปหนักๆเลยแล้วกันนะครับผมรอบนี้แล้วมาอีก23ทีแล้วฟรีเข้าเอาดิ เข้าง่ายอยู่นะฟรีเกมนี้นะครับผมดูดินะครับมาแค่3ตัวแบบนี้นะครับผม feature free spin มาดิทำงานหน่อยลูกพ่อ คูณดีๆคูณหนักๆนะตั้ง12หมุนนะครับผมขอลุ้นอีกสักทีรอบนี้ feature เข้าเอาดิ ยังไงล่ะแม่สาวสงกรานต์ของเรา เข้าให้ดีนะเข้าให้บ่อยอยู่นะครับผมเข้าง่ายแตกง่ายเหมือนกันนะครับซับมันไปรอบนี้ยังไงแว่นมาคูณ8นะครับมาแจกอีก80บาทสวยดิไปเรื่อยๆโอ้โหหยุดเฉย9หมุน ลุ้นตัวคูณแล้วอ้าวลุ้นฟรีในฟรี วายนี่ว่าโอ้โหนึกว่า scatter มาเป็นวายหลอกให้ดีใจนะแล้วเปิดทางมารอบนี้มีอีกไหมตัวเดียว ตัวเดียวเฟี้ยวๆหล่นมาลูกพ่อ scatter อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนไม่รู้โอ้โหตัวคูณไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยอีก6ทีสุดท้ายนะครับผมแล้วอ้าวได้อยู่รอบนี้คูณ14 168แล้วน้องสาวแถวแรก ดูดิรออยู่เต็มจอเลยนะไม่มาให้นะครับผมแล้วอ้าวนี่ไงวายทำงานนะครับผมวายคู่ดูดีอยู่494รอบนี้ตัวคูณไปหลัก20แล้วนะตอนนี้มาทีเดียวนะครับนะ494แบบนี้ได้เรื่องได้เรื่อง5ทีสุดท้ายนะครับผมหวังว่าจะจ่ายให้อยู่นะมาตัวคูณสูงๆแบบนี้ ขอทีเดียวเหมือนเดิม นี่ไงล่ะ52คูณ23 196นะครับผมมาขอหนักๆแบบนี้นะครับผมดอกเดียวเอาให้อยู่รู้เรื่องไปดิ 1,196 บาท super mega มาแล้ว3ทีสุดท้ายได้อีกไหมไปต่อลูกพ่อโอ้โหหยุดเฉยอย่ารูดอย่ารูดดอกสุดท้ายได้ไหม นี่ไงเป็นเจมาให้นะครับผมเบาๆไปนะครับไหลไหมล่ะรอบนี้ เป็นตัวถูกให้นะ32นะครับผมแต่น้องจ่ายมาอยู่100กว่ามาอีกไหม หยุดไปแล้วว่ะยังไงรอบนี้นะครับผมแต่ฟรีก็เข้าง่ายนะครับผมก็จ่ายมาไม่น้อยนะ 2,383 นะครับผมกับเกม Songkran Splash นะครับนะสาดน้ำสงกรานต์นะครับผมของค่าย PG นะครับผมถือว่าฟรีนี่เข้าง่ายนะครับผมจ่ายก็พอได้อยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ bet 20นี้ รู้สึกว่ามันยังจะกักๆอยู่นะมา หวังว่าจะเห็นดอกหนักๆนะครับนะจัดกำไรให้หน่อยได้ไหมโอ้โหรูดไปอีก18ทีนะครับผมรอบนี้จะมีกำไรไปถึงเท่าไหร่นะครับผมแต่รอบนี้ก็ถือว่ามาไกลแล้วนะทุนมาแค่200นะครับผมมาไม่น้อยนะ 4,500 นะครับนะมา17ทีสุดท้ายนะครับผมหวังว่าจะจ่ายอีกนะนี่ไงล่ะไอเคตัวแพงนะครับผมโอ้โหคูณ3เองไปอีกลูกพ่อโอ้โหตัวคูณยังไม่มานะ มา ไหลเยอะๆหน่อยเนาะ คูณ5มาเบาๆนะครับผมเอาไปที ทีละ10ทีละ100นะครับนะเก็บเล็กผสมน้อยกันไปนะครับผมแล้วมาไหมเอแถว3นี่ไงล่ะคูณ10นะครับผม450ไปดีโอ้โหไหลนอกก็เอาเรื่องแล้วอ้าวหนุ่มหล่อมาจากไหนคูณ15นะครับผม 1,500 มาทีเบอร์ว่ะโอ้โหนึกว่าจะไม่มีให้เห็นนะครับผมเป็นเรื่องที่แบบนี้นะครับผม ทีเผย 2,000 นะครับผมฟันกำไรไปหนักๆเลยนะรอบนี้15ทีสุดท้ายนะครับผมโอ้โหมันจ่ายตอนท้ายนะ หงางรอตั้งนานในฟรีไม่มีให้เห็นนะแบบนี้นะครับผมเป็นเรื่องดิมา10ทีนะครับผมรอบนี้กำไรดีเลยนะโอ้โหแตกง่ายจริงๆเกมนี้นะครับนะ ทีเผลอก็กำไรหนักๆเหมือนกันนะครับผมกับสาดน้ำ Songkran ของค่าย PG นะครับผมเกมใหม่นี่เอาเรื่องจริงๆนะครับผมที่บอกว่าเกมใหม่แตกเอาใจนี่เอาใจดีนะ แบบนี้นี่ดีเลยนะครับผม 6,400 ไปเลยนะครับมา6ทีนะครับผมแต่ว่ายังมีทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมมาทีละ10ทีละ100นะ เก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับผมกำไรนี่ก็มาให้บ่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับผม4ทีสุดท้ายได้ไหม โอ้โหพอทักเรารูดเลยว่ะมารอบนี้นะครับผมโอ้โห 6,300 นะ พอแค่นี้ดีกว่านะครับนะก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับผมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับนะสวัสดีครับผม